กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงตา
ชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อเตาะค่ะมาจากชัยภูมิค่ะ
มาจากชัยภูมิโยมเตาะมาจากชัยภูมิ
ค่ะ
ปกติเป็นปฏิบัติธรรมเป็นแม่ออกตามวัดเหรอ
ค่ะ
อืม มีอะไรสงสัยไหมโยมเตาะ
ก็ว่าเวลาฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทศอย่างเทปฟังของหลวงตาก็ก็ เข้าใจแต่ว่าเวลามาใช้ชีวิตจริงนะมัน มันก็หลงไปทั่ว
เอ้ยโยมโยมเตาะนี่อยู่ที่ชัยภูมินี่แล้วแล้วแล้วฟังหลวงตาได้ไง
ค่ะ
ใครแนะนำให้ฟัง
เพื่อนแนะนำจาก YouTube ค่ะคนนี้ก็มาจากเพื่อนให้ฟังจาก YouTube แล้วก็ฟังกัน YouTube กับของหลวงตาชวนกันฟังค่ะ วันนี้มา
ดีแล้วเป็นการละมิตรการช่วยกันฟังเนาะ
ค่ะมากันห้าคนค่ะช่วยกันคือแนะนำกันแล้วก็เปิด เปิดให้กันฟังแล้วก็ฟังของหลวงตา
เออ
ก็เหมือนจะแบบว่าเออพอรู้ทิศทาง ขึ้นค่ะ
เออ อยู่ไกลเลย
ค่ะ
อยู่ชัยภูมินู่น โยมต้อเหมือนกับเป็นอะไรพวกแม่ออกตามวัดอะไรแค่เงี้ย เหมือนทั่วๆไปคือเป็นแม่ออกตามวัด
ค่ะ
ทำบุญให้ทานอยู่กับวัดเพื่อปฏิบัติเป็นคนวัดพูดง่าย
ค่ะ
เหมือนในแค่เป็นคนวัดอย่างเงี้ยเราชอบเป็นคนวัดมาเงี้ยเรื่อยๆแต่เป็นคนวัด
ค่ะ
แบบ ประพฤติปฏิบัติธรรม ด้วยเป็นแม่ออกเขาเรียกแม่ออก แม่ออกเป็นคนวัดแบบประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย
ค่ะ
แล้ว โยมเตาะเนี่ย ก็จะ คล้ายๆกับว่า ถ้าถ้าถ้าเทียบแบบคล้ายๆที่นั่งเงี้ยก็คือ นั่งโยมก็คือเหมือนกับผู้พฤติปฏิบัติธรรมด้วยกันโยมวัดด้วยกันเนี่ย โยมต๊อบก็จะสามารถที่นั่งอยู่อย่างเงี้ยอย่างคนอื่นก็นั่งเบาะชั้นหนึ่งอาจารย์ทั้งหลายท่านก็นั่งสองชั้นเบาะสองชั้นอย่างเงี้ย โยมเตาะเนี่ยก็คือนั่งเบาะสองชั้น จะเป็นอาจารย์สอนคนได้
สาธุ
เออ อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจแต่เวลามันไม่มีอยู่อยู่ชัยภูมิ ควรจะเป็นจะเป็นสอนผู้อื่นได้ชี้แนะผู้อื่นได้โยมเตาะเนี่ย เป็นคนที่นิ่มและเรียบร้อยภายใน เอ๊ะติดขาดอะไรบ้าง อืมใช้ได้ พอไปเจอตัวนี้ คืออะไรก็มันก็ดีหมดเลยอ่ะโยมตอนเนี่ยเหลือแต่ข้างในใจเหมือนไปติดอยู่ตัวไปติดค้าง มีสิ่งที่ติดค้างมีคนที่ติดค้างอยู่ในใจ โยมต้อปล่อยวางไม่หมด เหมือนกับเราเนี่ยก็ เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็นโยมวัดไม่ออกอะไรเนี่ยแต่เราก็จะเหนือคนอื่นได้คือคนอื่นก็นั่งเบาะชั้นเดียวเรานั่งเบาะสองชั้นก็จะเป็นอาจารย์คนได้ แต่เรายังตายจะสงสัยมันทำไมจะเป็นอาจารย์คนได้แต่มันยังไม่สามารถเป็นได้ เพราะในใจของโยมตอนเนี่ยมีไม่มันปล่อยไม่หมดมันคือมันมันไม่มันยังมีมันไม่ได้เป็นเท่าถึงธรรมชาติเดิมแท้ที่ไม่มีตัวตน แต่โยมตอนเนี่ยมีสิ่งมีคนมีเรื่องที่ที่เอามาผูกไว้ในใจ เอามาค้างไว้ในใจ จะต้องไม่มีเลยในใจต้องไม่มีอะไรธรรมชาติของใจมันไม่มีอะไรเลย แต่เราเนี่ยไปคิดว่ามันมีมันก็เลยผิดพลาดมันก็เลยชี้แนะคนอื่นไม่ได้ เรามาค้างไว้ในใจ อะไรก็ตามเรื่องอะไรที่มาค้างไว้ในใจมันทำให้เป็นสิ่งที่มีแล้วมันทุกข์ มันยังในใจลึกๆมันยังทุกข์อยู่ มันจะมีก้อนทุกข์ แต่ความจริงอะมันดีมากเลยกำลังจิตก็ดีบางทีปิติก็ซ่านดีมาก เข้าใจไหมที่หลวงตาพูดเนี่ย
เข้าใจค่ะ
เออมันเสียดายนะเสียดายของแล้วอยู่ไกลแต่มันอยู่ไกล ด้วยอุจยภูมิ
โยม
ความจริงอะมันเหมือนกับถ้าเราเนี่ย ในใจไม่ไม่ไม่ติดไม่ยึดนะสละหมดนะไม่ไม่ค้างอะไรไว้ในใจเราจะช่วยเหลือคนอื่นได้เลยช่วยเหลือตัวเองให้พ้นทุกข์ได้แล้ว ก็จะจะช่วยชี้แนะเพื่อนกัลยาณมิตรด้วยกันพวกอยู่วัดโยมอยู่วัดด้วยกันได้
ขอ ขอกราบหลวงตาชี้แนะค่ะ
ชี้แนะมันต้องเข้าไปถึงธรรมชาติเดิมแท้ที่ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรค้างในใจได้แล้ว มันเวลาอันสั้นเนี่ยมันจะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะมาค้างอยู่สองคืนค่ะ
อ๋อค้างอยู่สองคืน
ค่ะ
จะแกะแคะไง ได้ไหมเนี่ยวันนี้จะกลับหมดแล้ววันนี้เนาะ วันนี้อาจารย์ทั้งหลายเขากลับหมดแล้ว
ก็ ก็
เหลือแต่หลวงตา
โยม โยมมาใหม่ได้ค่ะหลวงตา
เอออะไรแล้วมันก็มาแล้วต้องแกะแคะ คือ คนเรามัน ไม่รู้มีชีวิตอยู่ถึงคืนนี้เปล่าพอถึงคืนนี้ไม่รู้มีชีวิตอยู่ถึงตอนเช้าเปล่า
ค่ะ
มันจะมัวไปแบบว่า มาใหม่ได้มาใหม่ได้แต่ไม่รู้เย็นนี้ไม่มีเวลาแล้ว
ค่ะ
อาจจะตายเย็นนี้ หรือตายพรุ่งนี้ มีมีอาจารย์ของหลวงปู่มั่นคุณเลโตแม่อาจารย์ใหญ่อะเป็นอาจารย์ของท่านอีกที หลวงปู่มั่นคุณเลโตเป็นพระอาจารย์ใหญ่ พอ พอท่านสนทนาธรรมกับชี้แนะหลวงปู่มั่นเสร็จแล้ว ตอนนั้นหลวงปู่มั่นยังไม่รู้นิพพาน พอท่านชี้แนะเสร็จก็ก็เดินจากกันไปแล้วก็อยู่ในป่าก็ถือโคมเทียน เป็นเอาผ้าขาวเย็บเป็นโคม แล้วก็เทียนปักอยู่ในแล้วก็เดินข้ามเขาไป ไปถึงดึกๆท่านกลับไปอีก กลับมาหาหลวงปู่มั่น ขณะที่หลวงปู่มั่นยังเดินจงกรมอยู่หลวงปู่มั่นพระโตพ่อแม่ครูอาจารย์ใหญ่เดินจงกรมอยู่ แล้วก็กลับมาหาหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นโอ้โห พระอาจารย์ทำไม พ่อแม่ครูอาจารย์ทำไมจึงกลับไปอีกอ่ะดึกดื่นแล้วยังกลับมาอีกอ่ะเอ้ยไม่ได้ เรากลับไปแล้วเราไปพิจารณาดูที่เราสอนท่านเนี่ยมันมันมันยังไม่ถูก มันยังมีส่วนที่ผิดอยู่ เราเลยต้อง กลับมาข้ามเขาเดินข้ามเขากลับมาหาท่าน เพื่อมาบอกว่าไอ้ที่เราสอนไปนะมันมีมันมีบางอย่างไม่ถูก หลวงปู่มั่นก็บอกโอ้ยพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ต้องถึงกับลำบากขนาดนี้หรอกพรุ่งนี้เช้าก็ได้พอพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันในบิณฑบาต เฮ้ยท่านดุเอานะ ว่า จะไปคิดอะไรเอ๊ะทำไมคิดอย่างนี้อะไรเงี้ยทำนองว่า มันจะคิดได้หรือ เพราะว่าไม่ไม่รู้ว่าเราหรือท่านเนี่ยจะได้ผ่านคืนนี้ไปหรือเปล่า ถ้าเจ้าตายคืนนี้หรือเราตายคืนนี้ไอ้ที่เราสอนไม่ผิดมา มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่โตมากเลยเพราะมันจะผิดข้ามภพข้ามชาติไปแล้วไปกรรมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีเวลาเดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยววันหลังมาใหม่เดี๋ยวนะบางทีนะอย่างวันก่อนโยม มาเนี่ย เราเหนื่อยมันก็แสนเหนื่อยเพราะวันบ่ายสองบ่ายสามแล้วสอนเราจะเข้าไปพักแล้ว มากันสามคนอายุผู้เฒ่าทั้งนั้นเลยแปดสิบกว่าแปดสิบห้าเจ็ดสิบกว่ากับแปดสิบสามท่าน ด้านด้น ตามหาเรามาจนกระทั่งไปเจอไปไป ไปในงานศพหมอจุ้งจิงที่กรุงเทพจึงไป รู้ว่าเราอยู่ที่นี่ก็ ต่อมาก็จ้างคนขับรถมาถึงนี่ ชราภาพหมดหมดเลยสามท่าน เราก็จะลุกไปแล้วเหนื่อยมากเลยวันนี้มาวันซืนเนี่ยงานมุทิตาจิตเลย แต่บอกว่าจะมาแล้วก็กลับเลยโอ้โห เราเลยต้องลงมานั่งใหม่อ๋อ ต้องเมตตาเลยเพราะว่า ถ้ากลับไปมันอาจจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรหรอกอาจารย์เหนื่อยไปพักเถอะ เดี๋ยวก็มาใหม่แต่มันอาจจะไม่ได้มาใหม่ไม่ได้เจอกันอีกแล้ว แล้วคิดดูสิ พอเอานั่งใหม่พอ พอชี้เนี่ยโอ้โหทำกระแทกอวิชชาสถานสะเทือนทั้งสามรอบ แล้วคิดดูสิถ้าตายไปขณะที่ทำไม่ไม่สถานสะเทือนกระแทกอวิชชาทั้งสามรอบกับทำสถานสะเทือนกระแทกอวิชชาทั้งสามรอบเงี้ยแล้วก็ตายวันรุ่งขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ยมันต่างกับฟ้ากับดิน เนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นประโยชน์ตรงเนี้ย แม้แต่ ระยะทางไกลขนาดไหน พระองค์เดินไปด้วยพระบาทเปล่านี่ก็ยังเดินไปไกลแสนไกล เพื่อเห็นประโยชน์ตรงนี้ว่า วันรุ่งขึ้นเขาจะตายแล้วลูกลูกสาวของในช่างทอหู เขาจะตายวันรุ่งขึ้น แต่ถ้าพระองค์ไม่ไม่ไปดักรอพบเขาเนี่ยเขาก็จะตายฟรี แต่ถ้าพระองค์ไปดักรอพบเขาเนี่ย เมื่อเขาถามพระองค์ถามแบบนี้เขาตอบแบบนี้พระองค์ถามนี้ก็ตอบแบบนี้สามคำถามสามคำตอบเขาก็จะบรรลุ บรรลุพระโสดาบันแล้วเขาก็จะตาย ตายก่อนบรรลุพระโสดาบันกับตายตอนขณะบรรลุโสดาบันมันต่างกันฟ้ากับดิน เพราะตายขณะบรรลุพระโสดาบันไปเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติเขาก็จะบรรลุพระนิพพานอย่างแน่แท้ไม่ขณะตายแล้วก็ไม่ไม่ตกอบายไม่ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก เขาก็จะไปเกิดสวรรค์ กับโลกมนุษย์แล้วก็ ไม่เกินเจ็ดชาติ อาจจะชาติเดียวถ้าเป็นพระโสดาบันประเภท เอกพีชี เขาก็จะไปเกิดแค่ชาติเดียวก็รู้นิพพาน แต่ถ้าพระพุทธเจ้า ไม่ไปโปรดเขา เขาก็จะตายฟรีเนี่ยเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงมีพระเมตตา อัปปมัญญาเมตตาไม่มีที่สุดประมาณ ขนาดเดินเท้าไปด้วยพระบาทเปล่าเนี่ยเดินทางระยะไกล ยังไปรอเขาเลย แล้วพระเจ้าก็รู้อยู่แล้วว่า พอพระองค์ถามคำถามเนี่ยเขาก็จะตอบแบบนี้พระองค์จะถามใหม่ สามคำถามสามคำตอบเขาก็จะบรรลุพระโสดาบันเลย พระองค์ก็เลยไปดักขวางไว้ แล้วก็ถามด้วยคำถามจริงๆถามด้วยคำถามเขาก็ตอบอย่างนั้นจริงๆพระองค์ก็ไปดัก พอไปดักเนี่ยพวกใครก็รู้อยู่แล้วว่าพระจะไปที่ไหนเนี่ยเขาก็จะต้องไปเฝ้ากันกษัตริย์ พระราชา พวกมหาเศรษฐีพวก พวกญาติโยมทั้งหลายเนี่ยก็จะไปเฝ้าไม่ว่าพระเจ้าไปที่ไหนก็จะไปดักกันเต็มไปหมดอะ แต่วันนั้นก็แปลกใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าไม่ยอมเปิดบาตร เขาก็รอตั้งนานแล้วพระเจ้าไม่ยอมเปิดบาตรให้ใส่บาตร แต่พระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ตรงทาง นั่ง ตรงทาง เพื่อรอคนคนหนึ่งแล้วก็แล้วก็จะทำท่าชะเง้อมอง เมื่อไหร่เขาจะมาสักทีเมื่อไหร่เขาจะมาสักที คนทั้งหลายก็เอ๊จะใส่บาตรแต่พุทธเจ้าไม่ยอมเปิดบาตรไม่ยอมเปิดฝาบาตร ก็เลยรู้ว่าเห็นพุทธเจ้า ทำท่ามอง ชะเง้อมองดูคนกัน ก็รู้ว่าพุทธเจ้ามาเพื่อมารอคนคนมารอคน ก็เลยทุกคนก็เงียบมากเลย ขนาดที่พระเจ้ารอคนเนี่ย ไม่มีเสียงเลย คือเนี่ยตรงนี้ทำไมว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ย คนฟังธรรมจากพุทธเจ้าหรือไม่ทันได้เอ่ยปากก็บรรลุนิพพานแล้ว ก็เพราะว่าขณะที่พระเจ้ารอคนเป็นเวลานานเนี่ย ไม่มีใครเดินเพ่นพ่านไปเพ่นพ่านมาเหมือนอย่างอย่างนี้สมัยนี้เลย แล้วเสียงก็แอมก็ไอเสียงมันเข็มจะตกสักเล่มหนึ่งเดียวไม่มีเลย พระเจ้าว่า คนทั้งหลายเคารพ นับถือธรรมเคารพนับถือเรามากเคารพนับถือตถาคตมาก ถ้าเราไม่อนุญาตให้ใครเอ่ยปากพูด จะไม่มีใครเดินเพ่นพ่านไม่มีใคร กระแอมกระไอไม่มีใครส่งเสียงไม่มีใครที่ อะไรเลย เนี่ยต่างกันสมัยนี้ ไม่เวลาแสดงธรรมเรื่องอะไรก็เดินก็ได้เพ่นพ่านเพ่นพ่าน พูดนู่นนี่เล่นโทรศัพท์มือถืออะไรมันก็เลยมันต่างกันฟ้ากับดิน พระพุทธเจ้า เอ่ยพระวาจามาพบก็ตรัสรู้เลยตรัสรู้ตามง่ายเพราะใจเขาสงบอยู่แล้ว ใจเขาสงบ เนี่ยพอ ลูกสาวในช่างทอหูกมา ผู้เจ้าก็เปิดฝาบาตรรับ อาหาร ก็รู้เลยว่าพุทธเจ้ามาเพื่อมาโปรด โยมคนนี้คนเดียวเองโยมผู้หญิง ตัวเล็กๆเนี่ยคนเดียวเอง พุทธเจ้ายังมาโปรดเลย พุทธเจ้าก็ถามคำถามแรกว่าเธอมาจากไหน ลูกสาวในช่างทอหูกตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ โอ้ยคนทั้งหลายฮือกันใหญ่เลย พระเจ้าอุตส่าห์มารอกันเนี่ยโหเสียเวลากับพระเธอเนี่ยพระเจ้าถามว่าเธอมาจากไหนตอบบอกว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ ตอนนี้เธอรู้ไหมว่าเธออยู่ที่ไหนไม่ไม่ทราบพระเจ้าค่ะตอนนี้เธอจะไปไหนก็ไม่ทราบพระเจ้าตอบไม่ทราบหมดโอ้พระเจ้าคนทั้งหลาย กวนจริงๆแล้วก็พระเจ้าก็นิ่งสักครู่หนึ่ง นิ่ง แต่ขณะนิ่งนะแล้วว่าตอนนั้นท่าน ถ่ายทอด พระสัทธรรมทาง ทางกระแสจิตแล้ว แล้วก็ถามใหม่ คำสอนพระเจ้าเนี่ยไม่ต้องพูด ถ่ายทอดไปเลย ถ่ายทอดพระสัทธรรมผ่านกระแสจิตไปเลยด้วยพระเมตตาอันบริสุทธิ์ เข้าไปสู่ ใจอันบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์ของของลูกสาวในช่างทอหู เป็นการถ่ายทอดพระสัทธรรม และอำนาจและอานุภาพจาก พระจิตบริสุทธิ์ด้วยพุทธานุภาเวนะพระองค์เป็นพุทธเจ้าเองอะถ่ายทอดจากพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะแต่สังฆานุภาเวนะพระองค์ก็ไม่ต้องเพราะพระองค์เป็นพุทธเจ้าเอง ถ่ายทอดพระสัทธรรม รวมกับพลังจิตบริสุทธิ์พลังชาติบริสุทธิ์ แล้วก็พระพุทธบารมี เข้าไปสู่กระแสจิตเลยเข้าไปจากจิตหนึ่งสู่จิตหนึ่งเลย แล้วก็ถามใหม่ว่าตอนนี้รู้ยังว่ามาจากไหนบอกทราบแล้วพระเจ้าค่ะ รู้ไหมอยู่ที่ไหนทราบ แล้วจะไปไหนจะไปยังไง ไปที่ไหนยังไงทราบไหมทราบ คนทั้งหลายก็เอ๊ะทำไมถามตอนแรกไม่ทราบไม่ทราบมาถามตอนหลายทีถามคำถามเดียวกันทราบทราบทราบหมดนี่เป็นยังไงชักชักจะฮือฮาแล้ว เราจะเอาเรื่องอะไร ทำนองนั้นมั้ง ก็ บอกว่าทำไมพระเจ้าก็กลัวว่าคนทั้งหลายจะเพราะ บรรลุพระโสดาบันแล้ว พอสิ้นคำถามที่คำตอบก็บรรลุพระโสดาบัน กลัวว่าคนทั้งหลายจะติดกรรมก็เลย พระเจ้าก็เลยถามว่าทำไมตอนแรกถามว่ามาจากไหนจริงไม่ตอบว่าไม่ทราบ ก็ ที่ตอบว่าไม่ทราบเพราะว่า ตอนมาเกิดเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นใคร มาจากมาเกิดมาเกิด เป็นใครมาเกิดมีบุญหรือมีบาป มีกรรมอะไรที่ทำให้มาเกิด ตอนนี้รู้แล้วว่ามาเกิดเป็นมนุษย์มาอยู่ต่อหน้าพุทธเจ้าเนี่ย ตอนแรกไม่ เมื่อเป็นใครมาเกิดก็ไม่รู้ในปัจจุบันอดีตก็ไม่รู้ตัวเองเป็นใครในปัจจุบันมาเกิดแล้วก็ไม่รู้ตัวเองเป็นใครมาเกิดทำไมเกิดเพื่ออะไร แล้วก็แล้วจะไปไหนก็ไม่รู้อีกเพราะว่า ไม่รู้ว่าตายแล้วเนี่ยผลของกรรม จะทำให้ไปเกิดเป็นอะไร ไม่รู้ทั้งอดีตไม่รู้ทั้งปัจจุบันไม่รู้ทั้งอนาคต คนทั้งหลายที่แรก โอ้ มีความไม่พอใจกันเป็นมาก อึ้งไปเลย แล้วตอนนี้รู้หรือยัง ตอนนี้ทราบแล้วพระเจ้าค่ะ ทราบแล้วไหมคะ ว่า ทุกคนมาเกิดก็เพราะกรรม มีกรรมส่งผลให้มาเกิด สุดท้ายมาเกิด ก็เพราะกรรมอยู่ในปัจจุบันก็เพราะกรรม จะเป็นไปก็เพราะกรรม ไม่มี อะไรเลยที่อยู่ในบังคับของเราได้ สัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ก็บรรลุพระโสดาบัน ออกไปก็ ตายนะตาย เพราะว่าพ่อรอ พ่อรอข้าว ไม่มาที่มาช้าพ่อโมโห ทำไมมาช้ารอข้าวจนสายเลยยังไม่เอาข้าวมาพ่อมัวแวะไปหา ไปไปหาพุทธเจ้าแวะไปคุยกับพุทธเจ้านาน พ่อก็เลยโมโหกำลังหิวข้าวโมโหหิว กำลังทอผ้าอยู่เอาไม้ ทอหูไม้ทอหูที่กำลังทอผ้าขว้างด้วยความโมโห ไม้ไป โดนท้องตายเลย ไปปักท้องเลยตาย เพราะว่าพุทธเจ้ารู้ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นแล้วก็เลยไปดักขวาง ไปขวางทางไว้เพื่อโปรด ถ้าตายไปโดยไม่ฟังพุทธเจ้าก็จะเสียเสียบาปแต่ถ้าได้ฟังแล้วถึงตายไปก็ได้บรรลุพระโสดาบันแล้ว ดังนั้นที่บอกว่าเดี๋ยวว่าหลังมาใหม่ ไม่ใช่ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เจอกันอีก
ค่ะ
มาอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
ไม่ไม่วันหลังแล้วค่ะ
มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราได้พบหน้ากัน อาจจะมาอีกทีไม่เจอหลวงตาแล้วหรือท่านไม่มีโอกาสได้มาแล้ว บางท่าน น้องชายศรัทธาหลวงตามาก พยายามเคี่ยว เคี่ยวพี่ชายศรัทธาเป็นหมอ ศรัทธาหลวงตามากพยายามเคี่ยวเข็น น้องชายที่เป็น หมอฟัน ให้มาหาหลวงตาก็บอกว่ายังไม่พร้อมยังไม่ศรัทธาศรัทธาแล้วจะมา พี่ชายก็เคี่ยวเข็นอยู่นั่นแหละบอกว่า ต้องมาต้องมาให้ได้จะเคี่ยวเข็นน้องให้มาให้ได้ น้องก็ไม่พร้อมเคี่ยวเข็นยังไงก็ไม่พร้อมไม่พร้อม จนวันหนึ่งอ่ะ รู้สึกว่าจะมาถึงเขาใหญ่เลยนะมั้งแต่ยังไม่มาที่นี่ ก็พี่ชายก็เคี่ยวเข็นวันนี้ต้องมาแล้วมาให้ได้เลย มาพบหลวงตาให้ได้ฟังครอบครัวเลย เพราะจะมาแน่ๆสโตกไปแล้วสโตก ต้องตีรถด่วนเข้า กรุงเทพ ตั้งแต่ เกิดมาจนกระทั่งพี่ชายเคี่ยวเข็นไม่รู้เท่าไหร่ พอจะวันจะมาก็สโตกไปไม่ได้มา จนตาย แล้วก็ตายไป ตายไปแล้ว เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย วันเวลาไม่คอยท่า แต่พวกเราคอยประมาทและผัดวันประกันพรุ่ง ต้องรีบทำความเข้าใจให้ดีนะ อ๋อ อยู่สามวันหรอก
ค่ะ
ก็สังเกตดูพิจารณาดูว่ามันมีอะไร แกะไม่หลุดที่ใจ พุทธภาพ ใจแท้ๆมันไม่มีตัวตนไม่มีตัวจิตตัวใจไม่มีตัวตนไม่มีอะไรค้างในใจได้ ไอ้ความคิดความปรุงแต่งที่เอาอะไรมาค้างไว้ในใจมาห่วงใยรักใคร่ผูกพันพัวพันกังวลเนี่ยมันเป็นแค่ความคิดปรุงแต่ง แล้วก็ดับหายไปในใจที่เป็นความไม่มีอะไรปรากฏ หลงไปกับความคิดความปรุงแต่ง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
เออพิจารณาเข้าพิจารณามากๆเข้า
ค่ะสาธุค่ะ